ครับวิธีการห่อกระท้อนนะครับเนาะ บางทีก็รู้สึก ทำจะลำบาก บางทีกระท้อนพวงใหญ่ๆเนี่ยเนาะ พวงลูกใหญ่ๆเนี่ยมันมีพวงนึงมีหลายลูกมี4ลูกมั่ง3ลูกมั่งนะ5-6ลูกมั่ง เราก็จำเป็นต้อง ตัดสินใจเด็ดลูกใดลูกหนึ่งที่เห็นว่าไม่สวยที่สุดนะครับแล้วเก็บเฉพาะไว้เฉพาะที่มันสวยที่สุดนะครับที่ดีที่สุดนะฮะอย่างเงี้ยลูก มี 5-6 ลูกเนี่ยก็ต้องเด็ดออกนะครับเด็ดออกคือถ้าเราเก็บไว้เยอะ ข้อเสียคือ 1 ไม่ค่อยโต 2ลูกมันก็จะ ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์แล้วก็จะห่อยาก นะครับแล้วก็อีกอย่างก็กิ่งอาจจะหักนะครับเนี่ยห่อแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างลูกเดียวเนี่ย ง่ายก็มันคิดมากก็ มีปัญหาเฉพาะลูก พวงที่ลูกเยอะๆ ก็ต้องจำเป็นต้องเด็ดทิ้งครับเด็ดทิ้ง เพื่อให้เหลือลูกที่สวยที่สุดนะครับจริงๆก็สวยทุกลูกนะครับสวยลูกแต่ว่า เราก็จะเด็ดอย่างพวงนี้ก็จะเด็ดออกสัก เกือบหมดครับเหลืออย่างไรเหลือไว้สัก3ลูกอย่างน้อย ไม่เกิน3ลูกนะครับ ถ้าเกินนั้นก็อาจจะมีกิ่งหัก ก็แทนที่จะได้ก็ไม่ได้เลย นะครับเนาะ เนี่ยพยายามเด็ดพอดีผมถ่ายมือเดียว ก็เลยลำบากนิดนึงนะไม่คิดตั้ง 4-5 ลูกแต่เราก็ต้องเด็ดให้เหลือ3ลูกแล้วก็ห่อ คือเอาลูกใหญ่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเอาไว้นะครับเนี่ยวิธีการขึ้นก็คือ ใช้บันได8เมตรพาดนะครับบันได8เมตรแล้วก็ทำค้ำยันให้ดีนะ ค้ำยันให้ดีก็คอยระวังหน่อย วันนี้อากาศดีครับอากาศเย็นสบายลมแรงแต่ปัญหาคือพอขึ้นสูงแล้วเนี่ยลมมันโยก นะก็ต้องคอยระวังนิดนึง นะครับลมมันโยกไปโยกมาเพราะว่า เราไปยืน บนบันไดสูง8เมตรพอดีครับผมจะขึ้นจนเหลือ1ขั้นสุดท้ายนะครับขึ้น1ขั้นสุดท้าย เนี่ยเพราะกระท้อนต้นนี้ก็สูงอยู่ประมาณ12เมตร12เมตรแต่เราก็8เมตร8เมตรเราจะสามารถห่อได้ถึง9เมตรนะครับเอื้อมถึงเอาแค่เอื้อมถึง นะครับที่เหลือไม่เป็นไรถ้าหากว่าหนอนยังไม่ต่อยหรือกระรอกยังไม่กัดเราก็ สามารถจะขายนอกห่อได้ก็นอกห่อก็ คือไม่ต้องห่อเนี่ยโลละ10บาท นะครับโล10บาท แต่ถ้าห่อแล้วก็แล้วแต่ขนาด ก็25 30 35 40แล้วแต่ขนาด ถ้าใหญ่มากขายแพงนะครับ ปกติแล้วก็อยู่ประมาณสัก3ลูกโลถ้าใหญ่ก็ประมาณ3ลูกโล นะ วันนี้ก็เนี่ยก็เกือบจะ5 โมงเย็นแล้วก็คือจะห่อตั้งแต่เช้านะครับพอ กินข้าวเสร็จ ช่วงเช้าสัก9 โมงก็เริ่มห่อ วิธีห่อก็คือเราจะห่อทั้งหมดว่าตอนเช้าเนี่ย เราก็ต้องห่อทิศตะวันตก เพราะว่าแดดมันจะส่องมาเห็นเราไม่ถึงเรา มันบังต้นไม้อยู่มันบังร่มกระท้อนอยู่ ถ้าช่วงเย็นก็ต้องห่อทิศตะวันออก นะครับตะวันออกเพราะว่ามันจะบังแดดเอาไว้ ครับต้นไม้บังแดดว่าทำให้เราไม่ร้อนมาก ครับวันนี้อากาศดีครับลมเย็นนะครับ นี่ก็ เริ่มลงมาแล้ว เพราะว่า ตั้งแต่เช้าแล้วดูบันไดมันโยกไปโยกมาไปโยกมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งลมพัดมั่งแล้วก็ ค้ำยันไม่ค่อยดีนะครับแต่เราก็ ระวังตัวอยู่ คิดอย่างเดียวว่าถ้าตกมันก็ ไม่ไปไหนแล้วครับไม่ใช่ลูกยางถ้าตกลงหล่นลงมาก็อยู่โคนต้นนั่นแหละ ไม่ต้องไปเก็บไกลนะครับ เนาะ ครับลงมาแล้วก็ มาสำรวจนะครับดูว่า ตรวจเก็บอุปกรณ์ที่ยังเหลืออยู่นะครับ เนาะ ก็ดูไปดูมาแกะนะฮะ เราก็อยู่ในสวนนะไม่ต้องไปไหนแล้ว วันๆก็อยู่ในสวนแหละตอนนี้เข่าก็เริ่มปวดแล้วเนาะ